เตรียมตัววันนี้เตรียมตัว สวัสดี เอฟ ซี คนโรงเรียน Family ครับพี่น้อง สั่ง อะไรนะ
อีแข
บอกอีแขกวันนี้วันนี้ เราจะมีแขกมาเที่ยวหาป๋าแน่อาแน่ออนทัวร์นัดกันตอนบ่ายๆครับมีกิจกรรมหลายกิจกรรมสูบบ่อปลา อะไรอะหลายอย่างวันนี้สั่งเสือร้องไห้แบบชิ้นใหญ่แล้วก็มีมะพร้าวอยู่อยากกิน
อืม
เดี๋ยวไปเอาแต่ว่า ร้านเกาเหลาอร่อยที่สุดในเวียงเชียงรุ้งเขาเปิดร้านแล้วนะพี่พี่นิด
อ๋อจ้ะ
ไปกินไหม
ไปชิมก่อนไหม
หรือว่าจะไปเอาเนื้อก่อน
ไปชิมเกาเหลาก่อนจะได้มีแรง <laughs> โอ้
เออแต่เสียงนิ่มๆอ่าไปไปกัน
ช่วงนี้คนทำนาน ไป
พี่น้องเกาเหลาเจ้านี้เขาเปิดมา <coughs> อร่อยพี่เคนเมื่อก่อนพี่เคนมาพัก ที่นี่นี่ตอนเช้าแกก็ไปออกกำลังกายตอนเช้าแกก็ไปกินทุกวันเลยเป็นเกาเหลาที่เขาใช้หมูหมู เนื้อหมูแบบหมูใหม่อ่ะหมูหมูสดๆอ่ะ
ค่ะ
กับไส้หวานนี่หวานมากเลย แล้วก็วัตถุดิบดีน้ำซุปนี่เคี่ยวจากกระดูกหมูจริงอร่อย ร้านไม่ได้เปิดนานแล้วครับเพราะว่า อำเภอเวียงเชียงรุ้งเนี่ยเขาได้รับ รถไฟตัดผ่านมาจากมาจาก อำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่มุ่งสู่เชียงของมาผ่านที่เวียงเชียงรุ้งพอดี
อือหือ
เขาก็ได้เงินเวนคืนกันแบบคนละหลายล้านอ่ะสามล้านห้าล้านสิบล้านก็มีบางบางบ้าน
แถวแถวแถวที่เราจะไปเนี่ย
เจ็ดแปดล้านอืม
มีแต่บ้านตึกแถวใหม่หมดเลยอ่ะ
หมดมาเองเขาได้เวนคืนเยอะ เมื่อก่อนเรามีที่ตรงนั้นด้วยนะ
<laughs>
พอรู้ข่าวรถไฟจะมาเรารีบขายเลย เราหนี
ขายขาย
หนีความเจริญ
ขายไปซื้อในป่า
ที่แรกคิดว่ารถไฟมามันไม่เจริญหรอกแต่ว่าการเวนคืนเขาให้เยอะ แล้วคนแถวนั้นเขาไม่มีที่อยู่เขาก็ออกไปด้านข้างของผมก็ซื้อไปแต่ว่า เรารู้รถไฟมาเรารีบขายเลย ตอนนี้เขาขายกันงานละหนึ่งล้านนะครับตอนนั้นตอนเนี้ยที่ที่เวียงเชียงรุ้งเนี่ย หนึ่งล้านคือออกไปไกลๆด้วยนะถ้าในตัวเมืองนี่ โอ้งานละกี่ล้านไม่รู้อะบอกไม่ถูก
ที่ของเราเขาทำตึกแถวใหญ่เริ่มเทิ่มเลยอ่ะ
เออตอนนี้ เขาไปทำเป็น ทุกอย่างยี่สิบบาท
ค่ะ
แต่เขาซื้อเราไปถูกเราเขาขายไปไม่แพง พอเราขายได้ไม่ถึงเดือนมีคนมาถามซื้อเรางานละล้านอ่ะ ขายไปแล้ว
อืม
หมดแล้ว
ชะตาประกอบแห้ง
นะแต่ประกอบแง่งซื้อมาห้าหกปีรถไฟจะมารีบขายเลยมันไม่มันไม่เจริญหรอกรถไฟ เอ่อมันไม่เหมือนทาง อาร์ สาม เอ อะไรเงี้ยไปซื้อทุน อาร์ สาม เอ นั่น ตอนนี้เขา <laughs> อยู่นู่นโดดเดียว
<laughs> อยู่ในป่า
รอ รอวัน โอ้ยปวดคาเฟ่ก็ปวดอย่างน้อวันที่นี่ เดี๋ยวพาไปชิมใครมาเวียงเชียงรุ้ง ตอนเช้าๆแวะมากินนะครับ ก็เราเล่นหมูที่นี่ผมว่ารสชาตินี่ การรถไฟแห่งประเทศไทย นะ เดี๋ยวเขาสั่งรื้อหมดบ้านแถวนี้ นู่นทำบ้านใหม่กันหมดแล้ว บ้านรองหน่วย นะครับ โอ้ไม่ได้มากินนานข้างหน้าบ้านยังไม่เทเลยเออทำมาก็ดูดีเนาะมีสองชั้นสองมาก่อนเป็นบ้านชั้นเดียวนะ นี่ กระเหลาเลือดหมูจริงจริงฉาย อร่อยร้านนี้
ปลูกต้นปลูกสวนแน่นอนเลย
มาและจ้าไม่ได้กินไม่ได้กินเกาเหลาเจ้านี้นานหลายเดือนแล้ว <laughs> โอ้
โอ้ตึกแถวใหม่ทำบุญหรือยังคะ
อืม
ทำบุญแล้วจ้า
อ๋อ
ถอดรองเท้าไหมเนี่ย
ไม่ต้องถอด
ไม่ต้องถอดนะอืม
อันนั้นของพี่เองพี่
จ้า
ไปเดินเข้าเดินออก
เกาเหลาพิเศษเธอกินอะไร
หนูเอาข้าวเอ่อข้าวต้ม
กระต้ม
ข้าวต้มเครื่องในหมู ไม่ได้มากินนานมากแล้ว
ไม่เอาเครื่องในหมูสับจ้าตับตับ
อืม ไม่ได้มากินเมื่อแล้วคิดถึงมาวนหาหลายรอบแล้วนะ
จ้าแบ่งมาแล้วกำลังเซฟ กำลังรีบเซฟ
<laughs> วน ขับรถ
นี่ตั้งหน้านี่จะเนี่ยอย่างนี้
เขาขยายถนน
อ๋อตั้งหน้านี่เป็นถนนมันก็เจ้าอ๋อ
ใช่จ้ะ
อ๋ออ๋ออ๋อน้องควายก็นึกว่าจะปลูกหญ้า
อ๋อ
บ่
อ๋ออ๋ออ๋อเขาทำ
อันเขตถนนถึงไหนครับนี่
นั่นแหละเขาถึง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 นั่นแหละถึงที่พี่วางทรายไว้นั่นแหละ
โอ้ ติดงั้น
พี่ก็ทำชนเลยพี่บอกมีตีอยู่
ติดเลยเหรอ
เจ้าติดเลยติดเลยเจ้า
อ๋อ
เพราะหลังบ้านเขาเหลือน้อยอะเนาะ
พี่นี่ได้เวรเวรคืนเท่าไหร่กี่ล้าน
ปีได้ล้านกว่าบาท
ทำไมได้น้อยอ่ะ
ก็พื้นที่เขาน้อยไง
อืม
อืมมีแค่นี้พื้นที่เราน้อย
อ๋อ
อืมตามตามพื้นที่
ล้านกว่าก็ออมพอมาทำบ้านเฉยๆไม่เหลือเลย
ใช่ไม่เหลือเลยคุณหาเอาเอง
บ้าน บ้านคนอื่นเขาได้กันเป็นหลายล้านน่ะ
โอ้ยเขาที่เยอะที่เขาเยอะของเราน้อย
อของไอ้ท้อนของไอ้ท้อนไหลหนึ่งได้สิบล้านนั่นน่ะ
ก็พูดกันได้ทวีคูณเยอะ
เออ
อืมเป็นเรื่องกับนี่เยอะ
เพราะว่ารถไฟผ่านท่านเนาะ
ครับ
ใช่
ร้านมอเตอร์ไซค์คนรู้จักกันเนี่ยเขาขายมอเตอร์ไซค์เขาซื้อที่มาหกเจ็ดแสนตอนนั้นไร่หนึ่งนะแล้วก็มาทำโครงสร้างเพลินๆแล้วก็เอามอเตอร์ไซค์ไปจอดขายได้หนึ่งไร่ได้มันเข้าเต็มเต็มไงได้คืนสิบล้านน่ะ
ของพี่เดินแค่สิบสามตารางวาเอง
อ๋ออันนี้สิบสามตารางวา
สิบสามตารางวาจ้ะ
อ๋อสิบสามตารางวาก็ล้านกว่าเลย
ประหยัดได้เกือบสิบล้านอ่ะเนาะ
อ่าบ้านพื้นที่มันเยอะ
อืม
แล้วก็บ้านสามหลัง
อ่า
อ๋อมีบ้านตัวเนาะ
มีบ้านสามหลัง
สิบล้านอืมเป็นยังไงเนาะเงินสิบล้านนี่
อืม พี่ก็อยากเห็นเหมือนกันเลย
<laughs> เออ อ๋อนี่สิบสามตารางวาให้ให้ให้ล้านกว่าล้านเท่าไหร่ประมาณ
สามตารางวา ล้านล้านสาม
อืมโอ้ให้ตารางวาละแสน
อืม
แสน
โอ้โห
ตารางวาละแสนเหรอ อ๋อเขาก็ประเมินกี่เท่าอย่างเงี้ยเนาะ ถ้าสมมติเรามีร้อยตารางวาก็
คูณไปเลยทวีคูณเท่าไหร่
โอ้อันนี้สิบสามตารางวาถ้าร้อยตารางวาก็งานเดียวเองนะ
อ่า
งานละล้านกว่า
ก็มาตั้งมาใหม่มันจะได้เป็นพื้นที่จัดสรรมันจะได้เยอะ ของพี่เขามันเป็นที่เหมือนกับว่าเป็นที่มรดกหรือเปล่าไม่รู้นะ
อืม
ไม่แน่ใจ
ผมผมไปซื้อไว้นะผมก็พอรถไฟจะมารีบขายก่อนนะ
เออทำไมรีบขายอะคะ
บัตรพวกเราบัตรสตาร์บัตรกอกแห้ง
เป็นเนี้ยได้อย่างอื่นอยู่
เออ
อืม อย่างอื่นมีเยอะๆเจ้า
นะ เกาเหลา ก็ย้ายกับเหมือนกันเปิดเลยเนาะ
ยังค่ะ
พยาแกจะขึ้นบ้านใหม่ไง
กำลังจะทำบ้านใหม่จะขึ้นบ้านใหม่วันที่สิบ
ครับ
เจ้า แกบอกอยู่แต่บ่ฮู้จะได้อยู่ตัวแกก็ จะเดินทาง
นี่เกาเหลาเลือดหมูกินกับข้าวสวยร้อนๆตอนเช้าๆนี่ใครมาเวียงเชียงรุ้งแนะนำให้มากินร้านนี้ครับผมนี่สิ ขนาดเขาไม่เปิดก็มาขับรถมาวนอยู่เนี่ยแหละจะกินอะไรดีวะ ไม่ได้มาบ้านเราเพราะว่าร้านนี้เลยนะ ตอนนี้ร้านเปิดเต็ม steam แล้วเนี่ย น้ำซุปสุดยอดนะ ข้าวเปล่าพี่น้องโอ้น้ำซุปแบบงวดแบบอร่อยมาก ผู้จัดการทีร้านนี้นะข้างไหนดีข้างนี้เหรอ
นั่งไหนก็ได้ค่ะ
ก็สวยร้อนๆครับผม เวลาชิมก็ คิดถึงคิดถึงน้ำซุปร้านนี้มากเลย เช็ดก่อนเช็ด คิดถึงร้านนี้มากเลยแบบไม่ได้มากินนาน
ป๋าเคนตอนเช้าแกจะมาละ เขาจะออก
เอฟ ซีผมมาถ้ามาเขาก็มากินร้านนี้นะ
ถ้าพี่เคนอยู่เขาก็เขาจะออกกำลังกายเสร็จเขาก็จะวิ่งมากินข้าวที่นี่
อืม อืม รสชาติเหมือนเดิม
ค่ะ
อร่อยเหมือนเดิมพริกไทยเยอะๆเหมือนเดิม แล้วก็เวลามากินเกาเหลาแล้วต้องต้องใส่อันนี้ ช้อนเขาไปไหนเนี่ย ตรงนี้จะอร่อยเวลาแล้วแต่ความชอบนะ อีกเนี่ยไม่ใช่เอาเขาใส่แล้วไม่กินนะกินนะ กล้องก็ตามมาดูหน่อยสิ
อ
เนี่ยคือื
ม
มันจะใส่มันจะจะอร่อยอ่ะ เนี่ยก็กินไปด้วยกันเลย ไม่ใช่เอาเขาตักมาแล้วไม่กินนะ พริกป่นนิดนึง เพื่อสุขภาพ น้ำปลาหน่อยหนึ่งใส่ครบทุกอย่างเลย คนคนคน น้ำซุปจะอร่อย วัตถุดิบจะดีอ่ะ อืม ข้าวต้ม หมูสับใส่ตับหมู หมูสับใส่ตับหมู ชิมดู ตอนเช้ากินอย่างนี้ดีมาก อืม อืม ตอนเช้าต้องเติมพลังงานให้เยอะนะเย็นนี้เรามีศึกหนัก ทีมงานป่านนี้มา อืม
ป้าป่ามาถึงแล้วเหรอป้าป่ามาถึงวันนี้เหรอเย็นนี้เหรอ
ไปอยู่ไม่สาย
อยู่แม่สายละ
มาถึงตอนเที่ยง โทรหานาเรศก็อ้อแออ้อแออยู่ นาเรศไปเจอ เจออะไรไม่รู้อ่ะ
นาเล่เมื่อคืนเมื่อวานเขาไปงานมาดามไง
อืม
มาดามเกาหลีมาไง ฉลองรถใหม่
อืมห้อนๆเลยแซ่บ อืมมีโอกาสมาไม่เรามากินดูอร่อยมากครับ โอ้มีแหงเนาะ อร่อยนี่มีโอกาสเรามาชิมดู
อุ้ย ค่ะ
ไป อะไรครับ สองอันมีข้าวต้มกับเลือดหมู
เก้าสิบบาทจ้า
ครับผม วันนี้จะมาสู่บ่อปลาฝนตกพี่น้องเอ้ยเป็นยังไงดี
อื้อหือฝนตกไหม อำเภอเวียงเชียงรุ้งฝนตก
ถ้าฝนนี่น่าจะหนาวมากถ้าฝนตกแล้วเมื่อไหร่ก็จะหนาวถ้ามีฝนแล้วมีลมขึ้นมานะ อากาศจะลดลงฮวบเลย
แต่นี้ตอนกลางวันก็ร้อนอยู่นะลุงเด่นเนาะแต่ตอนเช้ากับตอนเย็นอ่ะหนาวเย็น
เฮียที่อยู่ชุมพร เป็น เอฟ ซี นี่แหละแกบอกว่าตอนนี้ที่ชุมพรฝนตกน้ำท่วม ถ้าภาคถ้าภาคเหนือร้อนเนี่ย ทางใต้จะฝนตกนะ ช่วงนี้เป็นฤดูมรสุมของภาคใต้ เราก็มี plan ว่าจะไปใต้ก็ดูดูมรสุมแล้วน่าจะไปไม่ได้
ค่ะ
ไปก็ไปเจอ พายุอ่ะ
เอฟ ซี ที่รอคอยป๋าเคนก็ นัดนัดนัดเลือดไปก่อนนะ <laughs> เพราะว่าทางใต้พายุหนักค่ะ
นี่มัน ลืมหรือเปล่าเนาะพี่น้อง ไม่ได้โทรสั่งนะแต่แต่บอกตั้งแต่เมื่อวานละไปดูหน่อยไป อากาศเช้าๆ ตัวเมืองเชียงรายครับในเขตเทศบาลเมืองเนี่ยที่นี่ก็พริกลาบโรงเรียนดีวัวโรงเรียนอยู่ ครบอ่าเมื่อวานเพิ่งเอามาส่งเมื่อวานนี้เอง โอ้อารมณ์ดีแต่ว่าวันนี้ไอ้มันสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้บรรยากาศดีวันนี้อารมณ์ดีแล้วไอ้มันเปิดเพลงฟังคนเดียวเว้ย
อยู่คนเดียววันนี้เลย
ครับ
นั่น อย่างก็ลูกน้องกับคุยหมดว่ะ
เออพี่น้องนี่ดู
เปลี่ยนอากาศเนาะ
หมดแล้วครับเนาะเหลือแค่นี้เองเหรอครับ
เจ้า
โอ้ขายวันนี้
วันนี้
ตัวตัวหนึ่งเนาะ
ตัวหนึ่งจ้ะ
เหลือแค่นี้เองพี่น้องดูโอ้ขายดีมากเลยของผมได้จุกอ่ะ
ไอเล่นเครื่องยังไม่น่ะ
อ้าว <laughs> ได้ก็เนาะ อันยังก็เดี๋ยวอู้กันแต่ว่า
โอ้แม่ก็ลืมเนาะ
ลืมได้มาแล้วลืม
เอาอย่างอ้าง
มันเป็นอย่างเอามันพูดกันได้
ก็หูบอก
เสือร้องไห้ไง
เออ
เออ
จดก่อนจดก่อนเด้อ
เอออาถ่ายหน่อยดินะ
นะไอ้แม่ถามแม่ไม่ค้นจังเสือแม่ก็อู้อู้ว่ะ
อ่ะ อันกับมันพูดกันได้
น้องน้อง
เออ ขายไปแล้วเนาะ อ๋อขายไปแล้ว
แล้วแม่ลืม
เรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวมันมีมันมีซี่โครงอยู่แล้วก็มีหนูนะอยู่กินนั่นก่อนก็ได้
อ่ะ อุ้งนี่เนาะ
พรุ่งนี้
อุ้งนี่ไอเดน
พรุ่งพรุ่งนี้จะกินเสือหรือว่าพรุ่งนี้จะกินลาบก็อาจจะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเสือไว้ก่อน
เจ้าเจ้า
อืม
จดไว้เด้อกันนี่นะ
เดี๋ยวไปก่อนเนาะ
แวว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 
วันนั้นลูกเคยกระถามอยู่แล้วแม่ใครไม่ค้นจังเสือก็อื้ออื้อว่ะ
อ่า อืมโอ้หนอกนี่หนอกเนื้อหนอกหนอกไม่ใหญ่เนาะ
เออวันนี้จะน้อยแม่มา
อืม นี่พริกลาบโรงเด่นนะอยู่เต็มนะพริกลาบนะนี่นี่นี่ ใครมาหนองบัวแดงนี่ ขายดีเอาลง
อ่า
เอาลงไม่ไปถึงสามวันอ่ะหมดเกลี้ยงแล้ว วัวตัวหนึ่ง คนซื้อเนื้อไปกิโลหนึ่งก็เอาไปถุงหนึ่งคนซื้อเนื้อสองโลก็เอาไปสองถุงสามวันก็หมดแล้วครับพี่น้อง ดีวัวก็มีนี่
ส่งให้แม่มัน
นะ สั่งได้เลย
จานกินนี้
<laughs>
ถามว่าแม่เป็นคนฟังก็
<laughs> มันแต่ผมก็ไม่ต้องกินอะไรย่างโยพี่หนูนะ คือวันวันนี้ไปสู้ปอป่าอยู่แล้วล่ะ วันนี้สู้ปอป่าก็กินปลาไปก่อนพรุ่งนี้ค่อยกินเนื้อ
อ๋อวันนี้อันนี้เอาป่าออกไป
วันนี้สู้สู้ปอป่าน้อยครับ แถวนี้มีป่าขายก็ครับนี่
ตอนนี้ยังไม่ได้ยังขอไป
อ่ะเดี๋ยวบายๆนะมาซื้อป่า
<laughs> ซื้อปลาลงสระเหรอ
ผมไม่
ไอ้ใครได้ไปอ่ะ ตอนนี้ป่าน้ำพุไปกันเนี่ย
เอา อ๋อตรงนี้เหรอ เดี๋ยวตอนเย็นมาดู เขาบอกช่วงนี้ปลาน้ำกกเยอะ <laughs> ซื้อปลาไปปล่อยในบ่อแล้วไปสูบบ่อไม่ใช่ซื้อไปลาบ
แต่นี่ก็น่าทานนะเธอเนี่ยอะไรเนี่ย อันเนี้ย
วันนี้เราเมื่อวานนี้พี่ตุ๋นก็อันนี้แหละที่มาซื้อนี่แหละเมื่อวาน
เหรอ
อ่าเอาสาม
ตุ๋นอร่อยมากเลยแล้วไม่ในหมดอ่ะพี่กินยัง
อยู่ในหม้อที่บ้านยายหนูไปไว้นู่น
หม้อขนาดครับ
สามจ้านี่นะ
โอ้แต่ว่าหม้อขนาดเลยแต่ว่านี่
อร่อยมากแม่อืม
นี่นี่เมื่อวานเอาซื้อนี่แหละซื้อเนื้อร้านนี่แหละไปตุ๋นเมื่อวาน อืม
นะ
นี่เหลือ
เหมือน
ตุ๋นอร่อย
เกินเดียว
สามชั้นวัวมันเนี่ย
นี่เหลือเกินเดียวมันปาดไปแล้ว
อืม
เอาไปทำก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นนี่หม้อขนาด
หม้อขนาดเลยครับล้ำเลยล้ำต่อว่าเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวได้เลยแต่ว่านี่ แต่ว่าเปลือกแก๊บหน่อย <laughs> ไปแล้วไปมันพรุ่งนี้มาขายไหมครับสวัสดีครับครับ
จ้าขอบคุณค่ะ
นะพริกลาบดีวัวเนื้อวัวอยู่ตรงนี้พี่น้องมาซื้อได้
จ้า
สดๆใหม่ๆ เดี๋ยวเราจะไปเอา ไปในเมืองหน่อยไปซื้อพี่ไปเอานามบัตรด้วย
จ้า
สติกเกอร์ลุงเด่นสั่งเขาทำเป็นสามเดือนแล้วเขาส่งสติกเกอร์มาหลายรอบแล้วพี่เสร็จแล้วนะครับ แต่ว่าน้องคนนี้ก็รู้จักสนิทกันดีก็ไปเอาได้ในเมืองกลับมาถึงบ้านแล้วโอ้สิบโมงกว่าแล้วไปรับ
โอเค
สติกเกอร์ครัวลุงเด่นมา รอบก่อน มันใช้ดีนะทนมากนะโดนแดดโดนอะไรไม่ซีดร้านนี้ดีจีสติกเกอร์เชียงราย ขนาดแกะจากรถตู้มาติดหน้าบ้านยัง
ไม่ซีดเลยนะ
สีไม่ซีดดี
ไปกัน
ไปเดี๋ยวเราไปเก็บสวนไปทำความสะอาดสวนหน่อยยังไม่ได้มีไม่มีเวลาเลยสองสามวันนี้ยุ่งมากเลยครับ
<laughs> ชักเป็นอย่างที่
<coughs> กว่าจะได้ไม่มีเวลาจริงอย่างกับนักธุรกิจร้อยล้านเนี่ย เวลา เลยไม่ได้มีงานประจำทำที่ว่าหนักๆแต่ว่าก็มี
งานอะไรไม่รู้จุกจุกจิกจิกไปตลอด
มีเออมันมีงานจุกจิกมันมีงานตลอดเลย
เอาเฮ็ดไปบนไปจังซั่นละอ่ะเข้าบ้านกันเดี๋ยวเราไปปา
อืม
<coughs> ทำความสะอาดที่สวนแล้วก็
หาซาเล้งซาเล้งอยู่ไหม
ไปดู ค่ะไปดูหนองปลาเนาะ ไป
เดี๋ยวต้องโทรหานาเล่ให้นาเล่ไปตั้งเครื่องช่วย
จ้ะ
เพื่อป่าแน่กับทีมงานมาแล้วก็ไป ลุยกินปลากันครับวันนี้ อี พี ต่อไปพี่น้อง ไปเราตามมาตามหานาเล่เจอละไปตามซื้อปลาครับไม่เจอไม่เจอปลา
อืมเจท่านเจท่าน ไปเลี้ยงท่าน
มาจากมณฑลยูนา
มาชูหน้ามาเด้อมาบ้านเขาซอยยายหันเด้อแฟนคลับลุงเด่นก็ได้
อืม
เบื้องหลังความสวยงามก็อยู่นาอยู่ให้อยู่นาแหละพี่น้องเอ้ย
อยู่นั่น มันก็สมกับคนนั่นล่ะ
เอา
มณฑลยูนา
อืมแบก
วัดเองเลยบ่
จ้างข้าเจ้าเขาลงให้ไปลงเอาแบกลงไป ไป โอ้เฮ็ดหลายปีแล้วก็บ่รวยนำเขาเทื่อ
เฮ็ดข้าวเจ้าก็ข้าวเหนียวแพง เฮ็ดข้าวเหนียวข้าวเจ้าแพง
เออ
นี่เราเกษตรกร
คือเอาลูกสาวอีกสักสามคนนะยาย เอาลูกสาวอีกสักสามคนจะได้มีมาช่วยทำนา
ลูกสาว แม่นบ่ล่ะ
แต่สองคนลูกเขยก็บ่มาจักคนอยู่
เอาลูกสาวสักเอาลูกสาวสักห้าคนนั่นแหละ
อืม
เผื่อมีลูกเขยคนไหนที่เขาสนใจจะมาบริหารทำไร่ทำนา
หมดสิทธิ์แล้วหมดสิทธิ์แล้วให้ลุงเด่นล่ะเอามาจักหาคน
เออ
เอาหลานมาจักหาคน
โอ้ย รับสมัครลูกเขยเพิ่มตัว <laughs>
ไปไปเบิ่งนาเลนะ นาเลอยู่ข้างหน้านี่
ตาย
ไป เดี๋ยวไปกินข้าวเด้อต้มป่าเด้ออยู่นานี่
อืม
จ้าจ้าจ้าจะได้ละ ไปลากเขาไว้เจ้ามัน
ไม่จำเป็นหรอกคำสัญญา โอ้นั่นเลย standby เลย รถนั่นเลย
ไถรถไถ
ไปได้แล้วนั่นเลยเฮ้า
<laughs> แห้งอยู่แห้งอยู่
<laughs> บอกหมอมาสิอาการมันเป็นยังไง
นิดหน่อย
หาตัวช่วยก่อน
สวัสดีครับนาเล่
หาตัว
ครับ
สวัสดีครับ
ช่วยอยู่
ผมสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีสวัสดีทุกท่านครับ
ครับ เด้อ
เดี๋ยวนะหาตัวช่วยก่อนหน่อย
เอาไงเอาเดี๋ยว
โอ้ได้ว่าว่า
กินบักกระทกโลกแทนนะตอนนี้
เออส่วนนี้ท่านว่ามาทำเป็น
จังจีจวง
บักกระทกโลกบ่โอ้พี่น้องนี่ คนมาให้มาสวนมานาเขาก็กินกันอย่างเงี้ยมันหวานมันแซ่บเลย
อืมสอนเลย
เอามีดแล้วนะเลย
อ๋อ
มีดนี่ ก็มาดูนี่ดิเนี่ย
คนช่วงเที่ยงกินในนั้นก็
สับปะรด เชียงรายนี่ก็ที่เขาโครงการหลวงดอยคำเขาก็นี่แหละ
ออกมันไก่มาอย่างดียังบ่สวดมาอย่างนี้เลย
น้ำสับปะรด อ้าว มันมีซ่อนบ่
นี่พี่น้อง
จัดการเลย เออ
อืมอืมหวานนี่ หวานครับหวานหอมหอมเอาแล้วนั่นเลยจวดแล้วพี่น้อง
โอ้
จะแซ่บบอนี่
เมนูแกแห้งพี่น้อง
<laughs>
อืม นี่เรากินซอสรสนี่
มันหวานเลยนะ
ทั้งหวานหวานอมเปรี้ยว
อ่า
เราใส่ไอ้ถึกน้ำปลาจักน้อยแล้วก็ไอ้
โอ้น้ำลายแตกเลย
เอาพริกป่นใส่จักหน่อยพี่น้องแค่อย่างเดียวเพราะว่านี่กินอันนี้กินเยอะเท่าไหร่มันก็บ่เฮ็ดให้ท้องร่วงน้องเด่น
อืม อืมกินน้ำอืมน้ำลายแตกเลยว่ะ
ตัวนี้ อืมเอาเนี่ย อืม
อุ้ย น้ำลายแตกเลย
ปกติน่าเรียกกินเป็นถ้วยถ้วย
อืม
รสชาติมันได้ดีมากเลย
ตอนนี้สิบเอ็ดนาฬิกาเกือบจะสามสิบนาทีเดี๋ยวเราจะไปทำความสะอาดสวนรอเดี๋ยวนาเรก็เตรียมของเดี๋ยวแต่นาเรก็ติดงานอยู่เดี๋ยวพวกผมก็จะลุยกันเองเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปเตรียมรถกระบงกระบะใส่
อืม เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็มาซอย เดี๋ยวไปเตรียมเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งเครื่องไว้ถ่าย
ครับ
อืม
เอามันต้องต่อสายนั่นเลยเนาะ สตาร์ทแล้วก็ใจเลยเนาะ
เดี๋ยวสายอาจจะมีเพราะว่าทอมจันหน่อย
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยค่อย
ครับ เอาพี่น้องไปเบิร์นั่นเลยกินแล้วน้ำลาย
ค่อยเฮ็ดไปตามน้ำพี่น้อง
ครับน้ำลายไม่ดี
อืม
อู้ น้ำลายแตกเลย ไปเธอไปทำความสะอาดสวนหน่อย เมื่อกี้ไปดูสวนมารอบนึงแล้วมันยังไม่ได้เก็บกวาดอะไรสักอย่างเลยครับพี่น้องตอนนี้จะไปเก็บไปกวาด
ปีที่แล้วพี่แน่ก็เป็นคนเก็บ
เปลี่ยนก่อนก็อันนี้กับช่างขวัญมาทำความสะอาดสวนเนอ เดี๋ยวเจอกันนะเลย ครับ คุณ บรรยากาศ
ที่มานอนเว้นอยู่หน้านี่ดีได้นี่เห็นบรรยากาศพระเจ้ามาไทยให้ไทยหน้า
ไปเดี๋ยวไปทำความสะอาดสวนกัน ให้หน่อยพี่กรณ์แขกมาเยี่ยมแขกเข้ามาทำความสะอาดให้นะ รอบนี้ก็เดี๋ยวไปทำความสะอาดกันหน่อย มีเมื่อกี้ไปดูมีก้อนฟางมีอะไรสามารถนอนแคมปิ้งกันคืนนี้น่าจะแคมปิ้งกันที่สวนครับ เออตามหมอนบอกปั๊มน้ำก็ไม่ใช่ปั๊มน้ำน้ำหมดนะเดี๋ยวไปปั๊มน้ำไว้ด้วย ปั๊มน้ำไว้ล้างถ้วยล้างช้อนอะไร ตอนเที่ยงตอนบ่ายก็คงจะมากินข้าวอยู่ที่นานี่นะครับพี่น้อง กลางคืนก็แคมปิ้งกันต่อ ลุงเด่นก็มีเมนูเด็ดในช่องลุงเด่นอยู่นะ แต่ว่าไปซื้อเนื้อก็ไม่ได้ เมื่อกี้ลุงเด่นไปถ่ายคลิปไปซื้อปลาก็ไม่มีครับ แต่ว่ามีหนูนาอยู่มีซี่โครงมีวัวเออมีวัวหัน น้อยน้อยเบิ่มก็ให้วัวหันมาตัวหนึ่ง
ตำบักหุ่ง
ครึ่งตัว
ตำบักหุ่งจะโคกเนาะ
กับหง
แล้วปิ้งปลา
วิวสวยเด้อ ในเด้อที่เฮ็ดให้เฮาบ่เหงามาช่วงหนึ่ง บอกได้เด้อถ้อยคำซึ้งๆที่ปลอบใจยามบ่มีไผ เป็นคนเฒ่าเฒ่า เงาเงา แต่บ่มีไผไว้ใส่ใจ มาคุยคุยแล้วก็หายเสียใจอยู่เด้
อะไรอะไรอะไร
ทำความสะอาดสวนกันแป๊บหนึ่งนะพี่น้อง แต่วันนี้ก็โล่งๆเดี๋ยวเราเปิดบาร์กันวันนี้ อ่าแต่ว่า มันก็ไม่สกปรกอะไรมากแต่ว่ามัน กดทำความสะอาดกวาดให้หน่อยก็น่าจะโอเคบรรยากาศดีครับนี่มานอนแคมปิ้งดูตอนนี้พระอาทิตย์ตอนเย็นๆตกดินสวยมากครับเป็นสีแดงแบบ สวยเลยอ่า
อีเหนียวไปใส่ไว้อีเหนียวเนี่ย
โอ้บรรยากาศก็ใช้ได้อยู่ ใครจะกินปงกินปลาก็มีนะ เนี่ยก้อนฟงก้อนฟางนี่เราก็จะเอามาทำเป็น เอ่อ อะไรเรียกอะไรเป็นเก้าอี้แคมปิ้งครับนั่งก่อกองไฟกันสำหรับค่ำคืนนี้นะที่ย่างวัวของตอนงานวันเกิดพี่เคก็ยังอยู่ นี่เดี๋ยวช่วยกันทำความสะอาด แป๊บหนึ่งนะหาไม้กงไม้กวาดมากวาดทำความสะอาดกันครับ เดี๋ยว อี พี ต่อไปเพื่อนๆก็รอติดตามนะครับภารกิจต้อนรับป๋าแน่อาแน่ออนทัวร์นะครับจะเป็นยังไงรอติดตามครับ ภารกิจไปเอาเนื้อก็ล้มเหลวนะ ปลาก็อาจจะมีอยู่แต่ว่า ต้องต้องใช้ต้องใช้ฝีมือในการหานะ เราจะเปิดบาร์กัน แต่ว่ากุญแจล็อก ไม่กวาดทางมะพร้าวไหมก่อน ไม่กวาด
ไม่ข่าวของเนี่ย
ในห้องน้ำป่ะ ที่แบบไปไหนวะ
นั่นเอง
โอ้ ไปเรามาเปิด เปิดบาร์กันครับพี่น้อง โอ้โหปัดโท
เป็นจังไดแต่ยากเนาะ
สวรรค์บ้านนาอยู่ไหนรีบมากว่าเลย
ว้าย เดี๋ยวบ้านยังไงมันคือไห้ ไม่ยาว
เปิดบาร์ครัวลุงเด่น โอ้โห
โอ้ย เหมียวอยู่จังไดมันคือไห้ รู้ว่าอยู่หลาย
จำได้ตอนนั้นมาทำบาร์ใหม่ๆ เอฟ ซี มาเที่ยวหา แกมาจากประเทศเยอรมันมั้ง
มาแต่
แกว่าตอนเช้ามาพี่ต้อง ทำความสะอาดหิมะหน้าบ้านตลอด ถ้าอย่างนั้นเวลาคนอื่นมาเดินหน้าบ้านเราแล้วล้มอะไรเงี้ยเขาก็จะฟ้องเราได้ แกก็มายืนอยู่ตรงนี้แหละผมก็ตอนนั้นมัดตรงนี้ไว้ มัดตรงนี้ไว้ แล้วก็พอแกพูดยังไม่ทันจบเลย เชือกขาด ตรงนี้ใส่แกตื้อหัวแตกเย็บสามเข็ม สงสารมากเลย แบบเขาอุตส่าห์มาเที่ยวแล้วต้องได้รับอุบัติเหตุอ่ะ ต้องพาไปเย็บที่โรงพยาบาลถึงสามเข็มเลยนะ ตอนนี้ก็เลยเอาเชือกมามัดด้านนี้ไว้อีกด้านหนึ่ง เพื่อดึงไว้ไม่ให้บาร์เราไม่ให้ฝามันปิดลงมา อืม ก็พร้อมจะต้อนรับแขกครับนะ ตอนเย็นๆโอ้มีมีปิ๊บด้วยตอนเย็นๆถ้าใครอยากจะไปนั่งบาร์ก็ไปนั่งที่บ้านได้แต่ว่าถ้าตอนกลางวัน อยากสัมผัสธรรมชาติแบบบ้านทุ่งก็มาอยู่ที่นี่ มะละกอเต็มสวนมะนาวเต็มสวนครับ เอามีแต่ปลาร้า มะเขือเทศมาก็อยู่ได้แล้วที่นี่ โอ้ที่ย่างมาจากลาวนั่นไง ที่ย่างมาจากประเทศลาวเนี่ย กวาดตรงบนบาร์ให้หน่อยนะ
เออ
ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย
เหมียว แมวอะไรแมวเป็นเพื่อนกับหนูเหรอเนี่ย
โอ้เหลือทิชชู่ใหม่ๆอยู่เนี่ยกวาดเลยอ่ะกวาดลงมา มีตัวหอยด้วยอ่ะ มีตัวหอยทากด้วย ไม้กวาดอยู่ในบ้านมีอันเดียวอ่ะ โอ้โห กับแก่ยักษ์ ใครเห็นไม่กวาดไหมเนาะ
มันบ่ค่อยได้มาหลายมันคนบ่ค่อยอยู่
ถึงพี่บางหรือเปล่าเธอ วันนี้หมอนก็แกก็มานอนเวรอยู่นี่แหละแกก็มานอนกลางวัน
อยู่ซื่อๆบ่เห็น
สายยาง สายยางก็เอากลับบ้านไปแล้วต้องเอาสายยางมาด้วยเนี่ย ไปเดี๋ยวทำความสะอาดนิดหน่อยแล้วก็เดี๋ยว ตอนนี้ก็ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีครับนาเล่บอกสู่ป่านาเล่เนี่ยใช้เวลาไม่เกินหนึ่งชั่วโมงนะเดี๋ยวผมจะกลับไปขนของไปเอา หม้อเอาเตาเอาฟืนเอาพริกเอาเกลือเอา วัตถุดิบเรามา standby อยู่ที่นี่แล้วก็ ถึงเวลาเราก็จะจัดเมนูกัน คืนนี้คงจะได้ camping กันที่นี่แล้วครับพี่น้องนะต้องรอติดตาม ไปแล้วนะเธอเนาะสำหรับ อีพี
จ้าไปแล้วค่ะ
นี้เนาะ เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับพี่น้องใครชอบก็กดไลค์กดแชร์รอติดตาม อี พี ป่าแน่มาเที่ยวหาเราจะเป็นยังไงบ้างรอติดตามครับพี่น้อง
จ้า ค่ะ
สำหรับ อี พี นี้ลุงเด่นกับผู้จัดการส่วนตัวขอตัวไปแล้วครับพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ถ่ายวันนี้ลงวันนี้นะ
จ้า
อัปเดตล่าสุดคลิปเราเนี่ยหาเช้ากินค่ำ วันชนวันครับเจอกันใหม่
ค่ะ
อี พี หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ค่ะ
ครับ อ่ะอ่ะลุยต่อ
ไป เมียนเฮียนก่อน
ฟังเสียงอันนี้ม่วนเลยเนาะ
อยากนอนเห็น
หาหาไม่กวาดอันก่อน ที่รักเนื้อนวลสดชื่น